สงสัยเวลาสวดมนต์นะคะเป็นอะไรถึงได้ง่วงนอนคะ
อ้าว ไม่รู้เหรอไม่ใช่ บทเนี้ย บท เป็นยาง่วงนอนอย่างดีเลยนะ ต่อไปนั้นข้าว ไปดูที่ถ้ำอะหลวงพี่ทั้งหลายนะพระนะสวดสักพักนึงก็คอตกแล้วล่ะ คอพับนะ ใครที่บอกว่าคิดมากนะ เราไม่สวดมนต์มาเดี๋ยวก็หลับ มันจะไปคิดได้ยังไงฮะ ตัวเองก็สวดด้วยคนอื่นก็สวดด้วยหูก็ได้อัดเข้าไปเสียง <laughs> ตัวเองก็ สวดไปด้วยเนี่ยไม่ใช่ลองคิดดูเลย
สวดมนต์แล้วหลับไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่อยากให้หลับไม่ยากหรอกฮะ ลืมตาสวด ถ้าลืมตาสวดแล้วยังหลับเนี่ยโอเคไม่ไม่ได้ละต้องยืนแล้วงั้น ถ้าลืมตาสวดแล้วหลับแล้วต้องยืนนะฮะ ถ้ายืนหลับแล้วก็สุดยอดแล้วฮะ ต้องเดินแล้วล่ะ ถ้าเดินหลับได้เนี่ยก็เก่งอีกแหละ
ถึงแม้จะหลับก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะหลวงตา
อะไรนะ
ถึงแม้ว่าเราจะหลับก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ก็ไม่เป็นไร หลับมันดีที่สุดแล้วล่ะ ไม่มีอะไรเลยหลับเนี่ย ไม่มีพิษมีภัยกับใคร
ญาติธรรมสงสัยว่าเวลาเขามองภาพพญานาคอะค่ะเขาบอกเขาเวียนหัวแต่พอกลับมามองหลวงปู่ก็ไม่เป็นไรทำไมถึงเวียนหัวคะ
อ้าวนาค ไม่แน่หรอกนะ มันก็คงมีอะไรอะ เขามองที่นาคแล้วเวียนหัวนะ ก็อย่าไปมองเนี่ยมันเวียนหัวมันต้องมีอะไรสักอย่างนะเพราะรูปลักษณ์ของนาคนะไม่ใช่รูปลักษณ์อะไรเป็นรูปลักษณ์ของเทวดาไง ใช่ไหม
อุเบกขาเนี่ยค่ะหลวงตาสงสัยว่าฝึกยังไงเหรอคะ
อุเบกขา
ค่ะ
มาจากเมตตานะไม่ใช่ เนี่ยแผ่เมตตาบ่อยๆแล้วก็มันก็เมตตากรุณาก็ตาม มุทิตาก็นามก็ตามไป เหลือโน่นอ่ะตัวสุดท้ายอุเบกขานั่นนะ ไม่ฝึกไม่รู้หรอกไม่ใช่ต้องต้องแผ่ก่อนนะ มันเป็นกรรมฐานสี่กองนะฮะ พรหมวิหารสี่ที่เขาว่านั่นนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั่นนะ เป็นเครื่องอยู่ของพรหม เพราะพรหมนี่ เป็นเป็นชั้นที่ เบา พรหมพรหมชั้นต้นๆเนี่ยคือพรหมเนี่ยที่เราสวดนะสวดแล้วไม่รำคาญนั่นนะ เป็นอารมณ์ของพรหม อารมณ์เบาอารมณ์ไม่รำคาญ คิดอะไรออกนะฮะ อารมณ์เบาๆเนี่ยตัดภพชาติได้นะฮะ เพราะมันไม่รำคาญ มันจะรู้เลย แต่ถ้าฝึกไปอีกหน่อยมันจะนิ่ง มันต่อไม้เนี่ยมันต่อเสาเนี่ย มันก็พรมชั้นสูงขึ้นไป เวลาท่านเปลี่ยนร่างนะ ธาตุมันบีบเนี่ยท่านก็เข้าไปในอารมณ์ตรงนั้นไง อารมณ์นิ่งสนิทนั่นแหละ ใช่ไหมเพราะมันจำได้ไง อย่างที่เราสวดมนต์ทุกวันเนี่ย สวดทุกครั้งชั่วโมงนึงนะมันอาจจะเบาๆสักสิบนาทีห้านาทีหรือหนึ่งนาทีบันทึกนะไม่ใช่ไม่บันทึกบันทึกนะ บันทึกนะ นานๆเข้าหลายปีเขาเนี่ย มันเบานะ มันไม่รำคาญ ใหม่ๆก็ไม่รำคาญพอสักพักก็ยังรำคาญอยู่แล้วก็ไม่รำคาญมันสลับกันไปนานๆเข้ามันจะไม่รำคาญถึงรำคาญก็ไม่นานมันก็จำอารมณ์นั้นได้ ทีนี้เวลาธาตุมันบีบเราเนี่ยมันจะไปเนี่ยจิตมันจะไปมันจำอารมณ์นั้นได้อะมันก็ไปจะมันอยู่ทำไมล่ะ อารมณ์ความสุขคืออารมณ์เทวดา มีความสุข ใช่ไหม สวดแล้วมีความสุขอ่ะ สวดสบายเพลินมีความสุขมันก็จำอารมณ์นั้นได้ ความสุขเกิดจากความสุขเนี่ยแล้วก็เลยไปความเบา ใหม่ๆก็ คิดอะคิดโน่นคิดนี่อะไรมั่วหมดแหละ <laughs> พอนานๆเข้ามันเริ่มมันเริ่มเพลิน นะสวดแล้วเพลิน เพลินเพลินเป็นเป็นบางครั้งพอนานๆเข้าสวดที่ไหนก็เพลินนั่นคือเพลินแล้วมีความสุขแล้วพอนานๆเข้าเบาแล้วไม่รำคาญแล้วเป็นผมแล้วนานๆอีกนิ่งแล้ว มันเป็นขั้นตอนไปแต่มันใช้เวลานะ บางคนบอกโอ้หนูสวดมาตั้งหลายปีกี่ปีแล้วสองสามปีแล้วโอ้โหสวดยังไม่หายเหม็นเลย ครูบาอาจารย์ก็สวดมา ภาวนามาเป็นค่อนชีวิต <laughs> ท่านถึงหลวงพ่อท่านถึงบอกว่า ห้ามเลิก ห้ามหยุด ห้ามหยุดนะท่านบอกห้ามหยุด หยุดไม่ได้ ถ้าหยุดเดี๋ยวเองขี้เกียจ ถ้าหยุดเดี๋ยวมันก็หยุดไปเรื่อยๆขี้เกียจแล้วถ้าไม่หยุดนะขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำมันจะเพลิน มันจะทำมันจะไม่ขี้เกียจ มันจะเพลินไปเรื่อยๆ และไอ้ธรรมะเนี่ยมันก็อยู่ที่บทสวดนั่นแหละ ศีลสมาธิปัญญามันอยู่ด้วยกันธรรมะ บางคนไม่เข้าใจบางคนถามหลวงตาว่าโอ้มัวแต่สวดมนต์จะเอาเวลาไหนพิจารณา ไม่ต้องกลัวสวดไปเถอะ มันไปด้วยกัน สวดไปเถอะ <laughs> มันไปด้วยกัน